อันนี้คือหอมแดงนะคะ แล้วก็ อันนี้คือกระเทียมสดค่ะ ฉ่ำๆ กินเครื่องปรุงสองห่อเสร็จปุ๊บพรุ่งนี้ตัวบวม <laughs> โซเดียมสูง ก็ชอบกินไง หาหมอทีหลัง <laughs> ขออนุญาตกินก่อนนะคะ อืม สุดจริตเหลือเกิน อืม โอ้ฉ่ำ อืมหอมแดงหน่อยนะคะ อืมหวาน อืม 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 กระเทียมหน่อยนะคะ อืม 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 ฉ่ำ กินแค่นะ ดิฉันมีความสุขมากๆฉ่ำ อืม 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 ฉ่ำอีดอก นะคะ อืม หอมแดงหอมแขกนะคะ ใหญ่ฉ่ำ อืม อืม อืมอืม อืม อืม ฉ่ำ อืม อืม อือหือช่ำ อืม คือฉันต้องกินน้ำแล้วค่ะ ฉ่ำมาก อืม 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 หอมแดงหน่อยครับ อืมหวานหวานช่ำๆ อืม อืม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  หายใจโล่งมาก หอมแดงเนี่ยนะคะ อือหือ อืม ฉ่ำ อือหือ เวอร์มาก อร่อยแบบเวอร์เวอร์สำหรับดิฉันนะคะ ลองหาทำกินดูนะคะ อือหือ กินก่อน แล้วไปหาหมอที่หลังค่ะ ไปหาหมอไหน ไปหาหมอดูค่ะ โอ้โห อีดอกกูขำ ขำตัวเอง อือหือช่ำ ทนดูดิฉันจนจบเลยเหรอคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่เปลืองค่าเน็ตเปลืองเสียเวลามาดูดิฉัน ขอบคุณมากๆนะคะ ดิฉันว่ามีคนเกลียดดิฉัน แต่ดิฉันก็ รักพวกนาง ขอบคุณนะคะ ใครเกลียดดิฉันขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ใครชอบดิฉันก็ถูก ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ อืม อืม ฉ่ำปอด กระเทียมหน่อยนะคะ อืม อืม อ้าว อืม กินกระเทียมสดนี่มันเผ็ดมากเลยนะคะ ดูตาดิฉันดิ น้ำตาหยดเลยดอก กระเทียมสดมันจะกินยากหน่อยนะคะ ถ้ากินจังหวะที่มันเผ็ดนะคะ กระเทียมสดมีประโยชน์นะคะ อีดอก แดกมาม่าไงให้น้ำตาไหล ไปหาทำกันกันดูนะคะ อีดอก อีดอกกูขำตัวเองมันคือการแสดงนะคะ แดกเสร็จในบ้านตัวเองก็อุ้ยเหวี่ยงขยะทิ้งเลยค่ะ กูขำตัวเองอย่างนี้เนี่ย กูไม่ได้คิดว่ากูจะ โยนทิ้งนะ มือมันไปเองแล้วกูก็ขำ อย่านะคะ กินแล้วทิ้งลงถังขยะนะคะทุกคน อืม เหลือกระเทียมอีกหัวหนึ่งดิฉันคงกินไม่ได้แล้วค่ะเผ็ดมาก อืมฉ่ำ อืม ฉ่ำ บ๊ายบายนะคะ